ไม่จ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทำให้คอนโดถูกอายัดไม่สามารถไปโอนกรรมสิทธิ์ซื้อขายที่สำนักงานที่ดินได้ เจอปัญหาแบบนี้เข้าไปจะแก้ไขยังไงดี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกันกับกุ้งอสังหาภูเก็ตนะคะ วันพรุ่งนี้กุ้งจะมีโอนนะคะคอนโดที่ที่ดิน แต่ว่าวันนี้กุ้งได้มีการเตรียมเอกสารให้เจ้าหน้าที่ที่ดินก่อนวันโอนหนึ่งวันนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แจ้งกุ้งมาว่าห้องนี้ได้ถูกอายัดนะคะ เพราะว่าเจ้าของห้องเนี่ยไม่ได้ไปจ่ายภาษีสิ่งปลูกสร้างภาษีโรงเรือนภาษีที่ดินนะคะ ที่เทศบาลเลยต้องถูกอายัดไม่สามารถโอนได้นะคะ ซึ่งถ้าเจอปัญหานี้เข้าไปไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนให้เรานะคะสามารถไปดำเนินการแทนเจ้าของห้องได้เลยนะคะ โดยการที่เราจะต้องไปเคลียร์ภาษีทั้งหมดนะคะที่เทศบาลนะคะ ในเขตที่ทรัพย์ของเราอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งของกุ้งนะคะคอนโดของลูกค้าอยู่ที่เทศบาลกระทู้นะคะ กุ้งก็เลยจะต้องไปชำระค่าภาษีนะคะ ที่เทศบาลกระทู้นั่นเอง ซึ่งวิธีการและขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ เราสามารถเป็นตัวแทนเจ้าของห้องไปได้เลยนะคะนำนะคะหนึ่งก็คือสำเนาโฉนดหน้าหลังสองเล่มทะเบียนบ้านไปที่เทศบาลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนจะเป็นแบบไหนนะคะ
เริ่มต้นนะคะ กุ้งก็มาก่อนที่เทศบาลเมืองกระทู้นะคะ เพื่อที่จะมาจ่ายภาษีที่ผู้จะขายเขาค้างชำระทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาสถานที่นะคะ ก็เดินไปตรงช่องที่เขาให้เราชำระภาษีนั่นเองนะคะ ไม่ค่อยได้มาก็จะมึนๆงงๆนิดนึงค่ะ ก็เข้าทางประตูนี้นะคะ แล้วก็จับบัตรคิวนั่งรอนะคะ เจ้าหน้าที่พนักงานเขาเรียกให้เราไปชำระค่าภาษีค่ะ พอถึงคิวปุ๊บนะคะ ก็จะมานั่งตรงนี้เลยนะคะ เราก็ยื่นนะคะ เป็นสำเนาโฉนดกับทะเบียนบ้านนะคะ เพื่อให้เขาเช็คให้ว่าเจ้าของห้องเนี่ยค้างชำระค่าภาษีมาทั้งหมดกี่ปีแล้วนะคะ จากนั้น ตรงนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นถ้าสมมติว่าไม่มาเองค่ะ สามารถเพิ่มไลน์ตรงนี้ แล้วก็ชำระเงินผ่านช่องทางนี้ แล้วก็ส่งใบเสร็จต่างๆทางไลน์ได้ เจ้าที่ก็จะส่งหลักฐานมาให้เราทางไลน์ได้เช่นกันนะคะ อันนี้กุ้งจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยนะแล้วนะคะ เขาก็จะให้ใบเสร็จมาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าห้องนี้ต้องยกเลิกแจ้งอายัดด้วย พี่เขาก็จะทำการยกเลิกนะคะ การอายัดที่ที่ดินให้เท่านี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ กุ้งก็สามารถนำใบนี้ไปวันที่เราโอนที่ที่ดินได้นะคะ